เรื่องของการค้ำประกันสินเชื่อนะฮะเรื่องของ
ใช่
credit guarantee ต่างๆเดิมมันมีเรื่อง soft loan นะฮะซึ่งที่ออกไปแล้วแต่ตอนนั้นมันมีข้อจำกัดอะไรต่างๆก็ต้องมาแก้ปลดล็อกอะไรต่างๆโดยการออกเนี่ยฮะไอ้ไอ้มาตรการใหม่เนี่ยนะครับซึ่งซึ่งก็มีองค์ประกอบของการใช้บสยเข้ามาช่วยค้ำประกันสินเชื่อ
อืม ครับ อืม อ่าดึงบสยเข้ามาบสยจะเป็นคนกลางที่จะประเมินความเสี่ยงและที่จะ
ลดความเสี่ยง
ให้เงินก้อนนี้ไปถึง ลูกค้าที่ต้องการจริงๆบสยก็จะรับความเสี่ยงไปสักเท่าไหร่เห็นบอกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ภาครัฐนะฮะจริงๆบสยเป็นแค่เหมือนทางผ่านนะครับตัวที่รับท้ายที่สุดนี่คือคือภาครัฐคือกระทรวงการคลังนะครับเป็นการชดเชยไอ้ความเสียหายในระดับที่
ภาครัฐ ใช่ อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เลยเป็นวิธีที่จะพยายามแก้ปัญหาเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องของสินเชื่อใหม่นะฮะที่จะไปสู่กลุ่มที่มันไม่ได้ถูกเซิร์ฟแต่ว่านอกจากไอ้เรื่องของการแก้ปัญหาสินเชื่อใหม่ครับคุณสุทธิชัยโทษนะอันนี้ใช้เวลาเท้าความเยอะหน่อย
อืม อืม ดีดีดีครับอธิบายชัดเจนเพราะว่าเพราะว่าท่านผู้ว่าเชื่อไหมผมเจอ
อีก อีกอันหนึ่งคือ
เอส เอ็ม อี เยอะมากตั้งแต่มีวิกฤตแล้วเขาบ่นเสียงเดียวกันว่าออกมาฟังสวยดีแต่พอเราไปยื่นขอนะไม่ผ่านเพราะว่าแบงก์ก็บอกว่าเขาก็ยังต้องใช้มาตรการวัดแบบเดิมดังนั้นพูดไปเถอะเราก็ตายไปด้วยเพราะว่าเราเงินมันไม่เข้าถึงเราฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อเรียกร้องมายาวนานซึ่งผมคิดว่า
ครับ
ถ้าแก้ตรงจุดนี้ได้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าออกซิเจนเนี่ยมันต้องการอยู่ตรงไหนไม่ใช่กระจายออกซิเจนไปหมดแล้วแย่งกันดูดออกซิเจนแต่ว่าคนที่ต้องการจริงๆไม่ได้
คือคืออันนี้เป็นเป็นโจทย์สำคัญของเราเลยนะอย่างที่เรียนเพราะเราทราบดีเรื่องเรื่องความสำคัญของ
อืม
เอส เอ็ม อี นะฮะในระบบไทยแล้วก็แล้ว
อืม
เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นกลุ่มที่ที่อยู่เนี่ยลิงก์กับภาคท่องเที่ยวเยอะครับและถูกกระทบจากวิกฤตรอบนี้เราก็ได้บทเรียนนะฮะจากพรกซอฟท์โลนที่เคยออกไป
อืม ใช่ อืม
รอบรอบก่อนหน้าเนี่ยครับว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ก็เลยพยายามที่จะปลดล็อกต่างๆนะฮะ
อืม
ในมาตรการชุดใหม่ครับเช่นว่าเนี่ยครับเรื่องของการชดเชยนะครับให้ให้ให้การชดเชยความเสี่ยงเนี่ยมันสูงขึ้นนะฮะเพราะเดิมเนี่ยด้วยอัตราดอกเบี้ยนะที่ออกไปที่ต่ำนะตอนนั้น
ครับ อืม อืม
แคปดอกเบี้ยไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มกับความเสี่ยงของธนาคารพาณิชย์ในการปล่อยนะฮะเลย
อืม
ลูกหนี้หลายรายที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่อยากเข้าถึงก็ก็ก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ใช่ครับ
เข้าไม่ถึง อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็คุยตอนที่เราออกมาตรการเนี่ยเราคุยคุยเยอะมากเลยครับทั้งกับฝั่งเจ้าหนี้ทั้งกับฝั่งลูกหนี้เนี่ยนะฮะไอ้เมสเสจที่กลับมาชัดเจนก็คือสำหรับลูกหนี้เนี่ยตอนนี้ที่สำคัญคือขอให้เขาเข้าถึง
อืม อืม ใช่ถูกต้อง
สำคัญกว่าเรื่องของราคาคือถึงแม้มันอาจจะไม่ถูกมากแต่ขอให้เข้าถึงเนี่ยตัวนี้สำคัญที่สุดครับ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
เลยตอนนี้ในมาตรการชุดใหม่นะฮะก็คือดอกเบี้ยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ในปีแรกๆเนี่ยเราแคปไปที่
อืม
สอง สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทุกอย่างมันฟื้นแล้วเราก็คิดว่าความสามารถของลูกหนี้จ่ายดอกที่มันสูงขึ้นก็มีก็เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เราก็คิดว่าก็ก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลในเซนส์ที่ว่าสะท้อนความเสี่ยงระดับหนึ่งแล้วก็จะช่วยให้ลูกหนี้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยสามารถเข้าถึงได้เพราะว่าปัญหาถ้าเราแคปดอกเบี้ยไว้ต่ำเกินไปนะคุณสุทธิชัย
ครับ อืม
ลูกหนี้ที่จะเข้าถึงเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่ความเสี่ยงต่ำ
ลูกค้าที่ดีของ เอส เอ็ม อี ลูกค้าที่ดีเนี่ยเข้าถึงแต่ลูกค้าที่มีปัญหาอยากได้ กลับเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เลยครับใช่เลยครับก็เลยเลยต้องเราต้อง balance ตรงนี้นะฮะก็เป็นอันนี้แค่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของของล็อกที่เราพยายามปลดนะฮะจากไอ้ไอ้มาตรการชุดก่อนมาเป็นอันอันปัจจุบันนะฮะ
อืม อืม
รวมกับนะอีกอย่างที่สำคัญคืออย่างที่เรียนนะว่าอันนี้เรามองว่ารอบนี้เนี่ยไอ้วิกฤตเนี่ยมันยาวเลยตอนนี้เอ่อไอ้จากเดิมที่มันเป็นเนี่ยระยะเวลามันเอ่อมาตรการค่อนข้างสั้นนะฮะตอนนี้เราเต็มเลยครับ
อืม อืม
<laughs> สินเชื่อห้าปีค้ำสิบปี
เต็มเลย เอาวางยาวไปเลยนะห้าปีสิบปีเลยนะเออ
นะฮะ เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเรามองว่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของแค่การเยียวยาในช่วงที่แบบมันลำบากครับแต่เราอยากจะให้ช่องทางเนี้ยนะฮะมาตรการจุดเนี้ยมันช่วยในเรื่องของการให้ลูกหนี้เนี่ยฟื้นฟูด้วยแต่หลังจากนั้นตอนนี้เขาต้องแบบใช่ไหมฮะมาลงทุนเพิ่มเพื่อจะมา
อืม อืม
ปรับปรุงกิจการอะไรต่างๆเพื่อพร้อมที่จะเปิดก็ต้อง support ตรงนั้นด้วยนะแล้วก็หลังจากนั้นเลยมองเลยรอบนี้อยากมองให้มันให้มันยาวไปเลยครับแล้วก็จริงๆการมองยาวด้วยมีข้อดีอีกอย่างคือว่าในแง่ความเสี่ยงนะครับคุณสุทธิชัยผมผมเองกับทางทีมก็คุยกับทางธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะคือใช่ตอนนี้ถ้ามองสั้นน่ะจริงๆกับความเสี่ยงมันดูเยอะเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเนี่ยท่องเที่ยวจะกลับมาอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะ
ต้อง ครับ ครับ อืม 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 อืม
แต่ถ้ามองยาวอ่ะศักยภาพเรามันยังมีอยู่
ถูกต้องแต่เราจะมีลมหายใจถึงยาวไหมตรงนี้ <laughs> มันหายเลย
อ่า ใช่เป็นที่มาของทำไมต้องให้ไอ้สินเชื่อเรื่องค้ำเนี่ยมันต้องยาวแต่ถ้ามันยาวพอเนี่ยมันก็ท้ายที่สุดอะคนมันก็น่าจะฟื้นแล้วก็ความเสี่ยงมันก็น่าจะน้อยกว่าถ้าถ้ามองสั้นเพราะสั้นมันยังมีความไม่แน่นอนสูงก็ก็เป็นอีกเหตุอีกเหตุผลทำไมเราดีไซน์ออกมาให้มันเป็นอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยที่มันยาวครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง อืมอืมผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศต้องการรู้ ว่ามาตรการที่จะช่วยให้ธุรกิจน้อยใหญ่ จะสามารถรอดวิกฤตครั้งนี้ได้นั้นบทบาทแบงก์ชาติที่ท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิบอกกับผมคืนนี้ ยังมีรายละเอียดอีกหลายด้านนะครับ มีเรื่องของการที่ว่าเงินพอไหมเงินจะไปอย่างไร และกติกาใหม่นั้นจะคล่องตัวยืดหยุ่นขึ้นไหม และถ้าจะรอดรอดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แบงก์ชาติคิดอะไรและเรื่องของอนาคต เศรษฐกิจ จะนำไปสู่อะไรบ้าง วันนี้เสียดายครับเวลามีเพียงแค่นี้ สัปดาห์หน้าครับกาแฟดำ จะกลับมาคุยต่ออย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการฟังสัมภาษณ์เจาะลึกและทั่วถึงรวมทั้ง ได้เนื้อหาที่สนุกและเป็นสาระพร้อมๆกัน กาแฟดำ ทาง พี พี ที วี ทุกวันพฤหัส สี่ทุ่มสี่สิบห้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยหลักการเป็นยังไง
หลักการเนี่ยก็คือเราก็พยายามสร้างกลไกที่จะเอื้อให้มันมีการปรับโครงสร้างหนี้นะฮะเลยถามว่ามันเหมาะไหมว่าเราจะเอาเงินภาษีของประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ อืมต้องเลย อืม
ไปช่วยอุ้ม
อืม
ธุรกิจซึ่งยังไงเนี่ยโอกาสรอดน้อยมาก